ตอนแรกฉันไม่รู้ว่ามีอะไรออกมาแต่ฉันรู้สึกคันใต้จมูกเล็กน้อยเท่านั้นซูทองยกมือขึ้นและเช็ดมันโดยไม่รู้ตัวและปลายนิ้วที่เขาสัมผัสนั้นเปื้อนด้วยหยดเลือด โอ้เลือดกำเดาไหล ซูทองคิดอย่างเฉยเมยและคุ้นเคยกับสิ่งนี้ ทันใดนั้นก็มีเสียงฮัมในสมองของเขาและเขาก็ขยายดวงตาของเขา ทำไมเขาถึงมีเลือดกำเดาไหล ทำไมตอนนี้เขาถึงมีเลือดกำเดาไหล ทำไมเขาถึงมีเลือดกำเดาไหลต่อหน้าชาวมิง เมื่อเงยหน้าขึ้นมองชาวมิงก็มองเขาด้วยสีหน้าตะลึงดวงตาของเขากว้างขึ้นทีละน้อย ความอับอายที่มองไม่เห็นแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในอากาศหนึ่งวินาทีสองวินาที มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิด จูถงโพล่งออกมา อาจารย์หนุ่มจูอาจไม่รู้ว่ามีคำที่เรียกว่ายูเกมีจองความกังวลของชาวหมิงเกี่ยวกับการพูดถูกเรียกกลับโดยเขาเขาดูเหมือนจะตระหนักถึงบางสิ่งบางอย่างและมองลงไปที่ร่างกายส่วนบนของเขาโดยไม่มีได้หนึ่งนิ้ว ใบหน้าของซูทองวุบวาบอย่างรวดเร็วเมื่อเขาก้มศีรษะลงเขาปิดจมูกฉันจะไปห้องน้ำ คุณ ก่อนที่จะสามารถหยุดได้ผู้คนได้หลบหนีไปแล้ว ชาวมิงอืม ในห้องน้ำซูทองแทบรอไม่ไหวที่จะเปิดน้ำและคำพูดในใจของเขาก็เริ่มกระโดดทอง ตุง คุณคือถัง ซูทองขี้เกียจเกินไปที่จะเถียงกับมันรางวัลที่คุณโพสต์เชื่อถือได้หรือไม่ ทำไมฉันถึงเลือดกำเดาไหล บอกว่าไม่มีโรคภัยไข้เจ็บหรือภัยพิบัติเล็กน้อย ทำไมเลือดยังอยู่กับเขา ระบบกล่าวว่า เมื่อสิ้นสุดการสแกนข้อมูลร่างกายของ host ร่างกายของ host ไม่ผิดปกติและรางวัลของระบบจะทำงานตามปกติ สาเหตุของเลือดกำเดาไหลของสดคือเลือดไหลไปที่ศีรษะหลังจากถูกกระตุ้นและงานค้างมากเกินไปทะลุโพรงจมูกที่เปราะบางที่สุดหลอดเลือดเป็นปรากฏการณ์ทางสรีวิทยาปกติ สู้ทองอืม แรงบันดาลใจ กระตุ้นอะไร เพราะเห็นร่างเปลือยเปล่าของชาวหมิง ปรากฏการณ์ทางสรีวิทยาปกติ จากนั้นเขาก็ไม่สามารถล้างตัวเองได้หากเขากระโดดลงไปในแม่น้ำเหลือง ไม่ใช่ ใจเย็นใจเย็น ซูทองเมงโยนน้ำร้อนสองกำมือบนใบหน้าของเขาเลือดในโพรงจมูกหยุดลงเลือดที่ออกมาได้รับการทำความสะอาดและรอยแดงบนใบหน้าของเขาจางหายไปดีมากสมบูรณ์แบบหลังจากออกไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาเงยหน้าขึ้นมองตัวเองในกระจกสูดลมหายใจลึกๆและทันใดนั้นคลิกประตูห้องน้ำก็ถูกผลักเปิดจากด้านนอก เขามองไปที่คนที่ปรากฏตัวที่ประตูอย่างระมัดระวังรู้สึกว่าเลือดกำเดาไหลที่เพิ่งหยุดกำลังจะพุ่งออกมาอีกครั้ง เอ บี เอส เอ บี เอส ชาวมิงมีหน้าท้องแบบซิกแพคและกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงหน้าก็กระจายไปพอดีมันเกือบจะเป็นฮอร์โมนเดินใครสามารถยืนหยัดได้ ทำไมเขาไม่ใส่เสื้อผ้า จูถงกรีดร้องในใจแต่เขาสงบนิ่งอยู่บนพื้นผิว ชาวมิงเป็นผู้นำและพูดว่าคุณสบายดีไหม ซูทองหยิบทิชชู่และจุ่มน้ำลงบนใบหน้าของเขาพยักหน้าและพูดว่าไม่เป็นไร ทิ้งทิชชู่ที่ใช้แล้วลงในถังขยะซูทองเดินไปที่ประตูอย่างใจเย็นก้มศีรษะลงและพูดว่าอาหารเช้าพร้อมหรือยัง เรา ไปทานอาหารเช้ากันเถอะ โดยไม่พูดมือหนึ่งไขว้หน้าเขาขวางทาง จู่ตงก็แข็งตัวในใจ ชาวมิงยื่นกรอบประตูด้วยฝ่ามือของเขามองลงไปที่ขนตาของเด็กชายที่กระพริบบ่อยๆเพราะความกังวลใจและพูดว่ายังไม่ได้ไข่ถูกทอดโดยไม่ได้ตั้งใจดังนั้นฉันจึงต้องทำซ้ำสู้ทองอืม ทำซ้ำไม่มีปัญหาเขาวางแผนที่จะตื่นแต่เช้าเพื่อทำอาหารเช้า งั้นฉัน คุณแค่ ทำไมคุณถึงมีเลือดกำเดาไหล เสียงที่เกือบจะดังขึ้นในหูของเขาสุทองตกใจมากจนเขาเงยหน้าขึ้นและพบกับดวงตาของชาว มิง ดวงตาของชาวมิงนั้นสวยงามมืดและลึกแต่สว่างมากเหมือนดวงดาวบนท้องฟ้ายามค่ำคืน หากเขามองลงไปที่บุคคลความตายเปรียบได้กับระเบิดนิวเคลียร์ การปรากฏตัวที่สุทองกำลังดิ้นรนเพื่อรักษาไว้นั้นเกือบจะถูกจ้องมองโดยเขา โฮสเถียน ทันใดนั้นระบบก็ตะโกนในใจว่ามาให้ฉันวิเคราะห์กับคุณคุณอายุยังน้อยและเต็มไปด้วยพลังเมื่อคุณมีแนวโน้มที่จะหุนหันพลันแล่นในตอนเช้าคุณอยู่บนเตียงเป็นเวลานานและคุณไม่ได้แสดงออกเป็นเวลานานความงามอยู่ตรงหน้ามีอะไรผิดปกติกับเลือดกำเดาไหลเล็กน้อย ปกติแค่ไหน ตราบใดที่คุณพูดความจริงไปเว้งจะเข้าใจคุณอย่างแน่นอน สู้ทองอืม พูดดีทำให้รู้สึก คุณอยากให้ฉันตายไหม บอกความจริง จากนั้นเขาก็ถูกทำลายโดยตรงโดยมนุษยชาติ เลือดกำเดาไหลต่อหน้าร่างกายผลไม้ของใครบางคนฟังดูแย่มากใช่ไหม แล้วทำไมเขาถึงมีเลือดกำเดาไหล รูปร่างของชาวมิงดีมากแต่เขาจะไม่มีเลือดกำเดาไหลใช่ไหม เขายังถูกจับได้ทันที ถ้ามีรูในห้องน้ำเขาจะต้องเข้าไป ลืมมันไปมันสกปรก ระบบ หลังจากถูกขัดจังหวะโดยระบบการระเบิดของซูทองก็สงบลงเล็กน้อยเขามองตรงเข้าไปในดวงตาของชาวมิงและพูดด้วยความขยิบตาว่าฉันมีเลือดกำเดาไหลเพราะฉันป่วยคุณเชื่อไหม ชาวมิงยกคิ้วขึ้นและพูดว่าจริงเหรอ ขณะที่เขาพูดเขาก็ก้าวเข้าใกล้จูถงมากขึ้น ประตูห้องน้ำเปิดออกที่มุมและซูทองยืนอยู่ที่ประตูเพื่อหลีกเลี่ยงชาวมิงเขายืนอยู่ด้านข้างที่ประตูโดยมีประตูห้องน้ำอยู่ด้านหลังเขา ชาวมิงเข้าใกล้ทันทีเขาถอยกลับโดยไม่รู้ตัวและความหนาวเย็นก็ตกอยู่ข้างหลังเขา ชาวมิงกำลังเดินเข้ามาข้างหน้ามองเขาด้วยรอยยิ้มและพูดว่ามันดูไม่น่าเชื่อมากนัก ฟังดูจริงจังไปหน่อยครึ่งล้อเล่น จูตองอดไม่ได้ที่จะตื่นตระหนกอีกครั้งดวงตาของเขากระพริบเร็วขึ้นเขาอธิบายว่า มันเป็นเรื่องจริงคุณรู้ด้วยว่าฉันสุขภาพไม่ดีอากาศร้อนผิดปกติเมื่อเร็วๆนี้และมันง่ายที่จะโกรธไฟกำลังลุกไหม้และเมื่อฉันเข้าไปในห้องครัวควันก็หนักและฉันไม่สามารถหายใจได้อย่างถูกต้องสักพักดังนั้นฉันจึง จริงเหรอ นั่นไม่ใช่ของฉันฉันไม่รู้ว่าคุณจะล้างตัวเร็วขนาดนี้ในวันนี้ ไม่หรอกครับเมื่อได้ยินว่าเขารับผิดชอบตัวเองซูทองก็ตื่นตระหนกมากขึ้นไปอีกฉันไม่ได้ทักทาย ฉันกำลังจะไป เออ อย่าเข้ามาใกล้อาอาอา ระยะห่างระหว่างทั้งสองใกล้เข้ามาเรื่อยๆและสมองของจูถงก็พึมพำเพียงแต่รู้สึกถึงดอกไม้สีขาวตรงหน้าเขา ผิวของชาวมิงนั้นขาวมากไม่ใช่สีขาวนวลของซูทองแต่เป็นสีขาวตามธรรมชาติและมีสุขภาพดี จูถงไม่กล้าเงยหน้าขึ้นแต่เมื่อเขามองลงไปเขาเห็นแอปเปิลและกระดูกไหปลาร้าของอดัมที่หน้าคอของชาวหมิงเขาไม่รู้จะเอาตาไปไว้ที่ไหน มือของชาวมิงบนกรอบประตูคลายออกในบางจุดและขังเขาไว้ในมุมที่พื้นที่คับแคบแทน ลมหายใจที่อบอุ่นพุ่งเข้าใส่ใบหน้าของเขาและเสียงของเขาแหบแห้งคุณกำลังวางแผนอะไรอยู่ ซูทองอืม ไปทำอาหารเช้า แต่เขารู้สึกประหม่ามากจนพูดไม่ออกเขายกมือขึ้นลดมือลงอย่างทำอะไรไม่ถูกลูกพวกเขาโดยไม่ได้ตั้งใจมันเย็นเมื่อสัมผัสแต่มันก็ไม่เหมือนไฟ เขาทนไม่ไหวอีกต่อไปคุณ คุณใส่เสื้อผ้าก่อนได้ไหม ห้องน้ำเงียบมีเพียงการหายใจของคนสองคนเท่านั้นที่ได้ยิน หนึ่งระเบียบหนึ่งไม่เป็นระเบียบ จูตงหน้าแดงและฝังหัวของเขา อย่างไรก็ตามชาวมิงยังคงต้องการคำตอบทำไม จูถงนิ่งอีกครั้ง เขาไม่กล้าเงยหน้าขึ้นดังนั้นเขาจึงไม่เห็นความจริงจังบนใบหน้าของชาวมิงและแสงในดวงตาของเขา คนที่คิดว่าเขาจะไม่มีวันรู้แจ้งเหมือนต้นไม้ตอนนี้หน้าแดงต่อหน้าเขาและกลายเป็นมะเขือเทศ เขาไม่รู้อะไรเลยจริงๆปรากฏว่าชายหนุ่มคนนี้ที่โชคร้ายอยู่เสมอจะหน้าแดงและรู้สึกอาย แต่เมื่อไหร่ที่เขาตกไปถึงจุดที่เขาสามารถสร้างความประทับใจให้ผู้อื่นด้วยความงามของเขา ชาวมิงได้พบกับผู้คนมากมายในโรงเรียนเพื่อสารภาพกับเขาและเกือบทุกคนไล่ตามเขาเพราะเขาดูดี เขาเคยคิดว่าคนเหล่านั้นผิวเผินแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าคนจะมีด้านผิวเผิน ไม่แปลกใจที่นี่เหรอ มุมปากของชาวหมิงยังคงสูงขึ้น จูถงพูดไม่ออกเมื่อเขาถาม ทำไมจู่ๆคนถึงใส่เสื้อผ้า เป็นเรื่องปกติที่เด็กผู้ชายจะเปลื้องผ้าที่บ้านหรือไม่ เขาทนภาพนี้ไม่ได้ใช่ไหม ฉัน ซูทองลังเลที่จะพูดแต่ถูกขัดจังหวะอีกครั้ง มันยากไหมที่จะยอมรับว่าฉันอยู่ในสภาพดี อ้อ การกดขี่ต่อหน้าเขาก็ถอยกลับเล็กน้อยและจูตงก็เงยหน้าขึ้นอย่างว่างเปล่า เส้าหมิงมองเขาอย่างแปลกใจ วิททองรันรัน ชาวมิงสบตาเขาเล็กน้อยและมองไปที่หูของซูทองฮองโดยคิดว่าถ้าเขาถามต่อไปอาจารย์หนุ่มก็คงจะกลัว เขาถอนหายใจราวกับประนีประนอม ฉันรู้ว่าฉันสุขภาพไม่ดีและฉันยังคงพิงประตูกระจกเย็นเช่นนี้ฉันไม่กลัวที่จะเป็นหวัดเหรอ ซูทองอืม นั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณบังคับ ก่อนที่เขาจะตอบโต้ได้บุคคลนั้นถูกดึงออกจากประตูกระจก ชาวมิงหันไปรอบๆและพูดว่าหลังจากล้างออกมาทานอาหารเช้ามันจะเย็นสักพัก ซูทองพูดอย่างไม่รู้ตัวว่ามันทอดไม่ใช่เหรอ ชาวมิงพูดโดยไม่หันหัวโอ้ฉันกำลังหยอกล้อคุณ ซูทองอืม คนนี้ มีบุคลิกไม่ดี เพียงแค่คิดเกี่ยวกับมันระบบแจ้งในหัวของฉันดังขึ้นขอแสดงความยินดีกับ host ที่ได้รับความโปรดปรานของบยูเอกองบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ และความโปรดปรานในปัจจุบันคือ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ชาวหมิงมองย้อนกลับไปด้วยความสับสน ซูทองรู้สึกผิดชั่วขณะหนึ่งฉัน ทันใดนั้นฉันก็จำได้ว่าฉันมีส่วนเกี่ยวข้องกับลุงหลิวคุณสามารถไปที่นั่นก่อนและฉันจะปล่อยให้ลุงหลิวพาฉันไปที่นั่นสักพัก ชาวมิงอืม ทำให้ผู้คนหวาดกลัวจริงๆเขาก้มศีรษะลงและมองดูเวลานั้นด้วยโทรศัพท์มือถือของเขาคิดถึงความรับผิดชอบที่อาจารย์หนุ่มเกือบสลักไว้ในกระดูกของเขาคิดว่าผู้คนไม่ควรหนีไปจริงๆดังนั้นเขาจึงไม่บังคับยิ้มและพูดว่าโอเคงั้นฉันจะไปก่อน จูถงพยักหน้าหันไปเคาะประตูของลุงหลิว ประตูเปิดออกอย่างรวดเร็วและเพิ่งเปิดรอยแตกซูทองแทบรอไม่ไหวที่จะเข้าไปและปิดประตูในเวลาเดียวกัน แต่หลังจากนั้นไม่นานม่านมุมก็ถูกยกขึ้นเบาๆที่หน้าต่าง ชาวมิงกวาดริมฝีปากของเขาและกลั้นยิ้มแซงทำเป็นไม่สังเกตเห็นอะไรเลยและขี่จักรยานออกจากลานบ้าน ในโฮมสเตย์ซูทองซ่อนตัวอยู่หลังม่านและโล่งใจเมื่อเขาดูผู้คนจากไป ข้างหลังเขาลุงหลิวพูดด้วยสีหน้าแปลกๆว่าท่านอาจารย์ท่านกำลังมองอะไรอยู่ วันนี้ไม่ใช่วันหยุดวันชาติ ทำไมคุณถึงนอนหลับไม่เพียงพออาจารย์หนุ่ม ปีนเข้าไปในห้องของเขาในตอนเช้ายังคงแอบอยู่หรือไม่ จูตงหันหัวไปมองลุงหลิวเขาไม่กล้าพูดเรื่องน่าอายเขาถอนหายใจลึก ฮ่าฮ่า ทำไมเขาถึงมีเลือดกำเดาไหล ความหมายของระบบนั้นกระชับและครอบคลุมหยุดมัน สู้ทองอืม เด็กผู้ชายในวัยของคุณจะมีแรงกระตุ้นหุนหันพลันแล่นคุณเคยมีสุขภาพไม่ดีและลักษณะหลายอย่างของคุณไม่ชัดเจน ตอนนี้ร่างกายของคุณฟื้นตัวเล็กน้อยและคุณถูกกระตุ้นอย่างกระทันหันและปฏิกิริยาของคุณจะรุนแรงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สู้ทองอืม นั่นไม่ควรเผชิญหน้ากับชาว มิง เป้าหมายของจุดเริ่มต้นของความรักของเขาไม่ควรเป็นผู้หญิง จูถงถูกจับตัวไป เขาชอบผู้ชายไหม ในอดีตเขามีสุขภาพไม่ดีดังนั้นเขาจึงไม่เคยคิดเกี่ยวกับการแต่งงานและโดยธรรมชาติแล้วเขาไม่สนใจรสนิยมทางเพศของเขาและเขาไม่ได้มีความคิดเกี่ยวกับใครเลย แต่วันนี้เขามีเลือดกำเดาไหลที่เช้า มิง เมื่อนึกถึงฉากที่น่าอับอายในครัวจูตงก็ปิดหน้าอีกครั้ง อยู่โดยปราศจากความรัก ไร้หน้า เขาควรทำอย่างไร เซาหมิงคงไม่คิดว่าเขาเป็นคนบิดเบือนใช่ไหม เมื่อลุงหลิวเห็นว่าเขาถูกตีอย่างหนักเขาพูดด้วยสีหน้ากังวลอาจารย์ คุณพูดถูกไหม คุณอึดอัดไหม ฉันจะพาคุณไปโรงพยาบาลไหม สู้ทองอืม ไม่จำเป็นจูถงถามว่าลุงหลิว ตอนนี้กี่โมงแล้ว ลุงหลิวเหลือบมองนาฬิกาของเขา เจ็ดห้าสิบหก ฉันขอให้ตองประหลาดใจ เจ็ดห้าสิบหก ลุงหลิวถามว่าใช่แล้วนายหนุ่มเป็นยังไงบ้าง มันจบแล้วฉันจะมาสายสู้ทองผลักลุงหลิวออกไปกันเถอะลุงหลิวพาฉันไปที่ซิงซินพลาซ่า ลุงหลิว อะไรจะล่าช้า วันนี้ไม่ใช่วันหยุดเหรอ คุณกำลังทำอะไรในจัตุรัสเร็วขนาดนี้ รีบลุกขึ้นและรีบขึ้นยังสายสิบนาทีโชคดีที่ร้านชานมยังไม่เปิด ร้านชานมเปิดเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เมื่อจูถงมาถึงชาวมิงได้เตรียมส่วนผสมชานมไว้ด้านหลังเคาน์เตอร์แล้วและแม่ของเขากำลังทำความสะอาดร้าน จูถงผลักประตูเข้าไปและร้องออกมาอย่างเชื่อฟังว่าป้า เมื่อชาวยุจะได้ยินเสียงเธอหันศีรษะและตกใจเล็กน้อยสู้ทอง ทำไมคุณถึงมาเร็วจัง ชาวยุจะรู้สึกประทับใจอย่างมากกับวัยรุ่นที่สะอาดและน่ารักคนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากค้นพบว่าชาวมิงนั้นพิเศษสำหรับเขา แต่ทำไมเด็กคนนี้ถึงมาก่อนที่ร้านจะเปิด หลังจากจูตงเหลือบมองไปที่เคาน์เตอร์ ฉันมาที่นี่เพื่อทำงานพาร์ทไทม์ ชาวยุจะตะลึงเล็กน้อยงานพาร์ทไทม์ เธอยังมีวิสัยทัศน์มองไปที่เสื้อผ้าของซูทองดูเหมือนว่าเธอต้องการงานพาร์ทไทม์ เพื่อสัมผัสกับชีวิต เธอหันไปมองเส้าหมิงอีกครั้ง ชาวมิงเพิ่งหันหัวไปมองด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาคุณคุยกับลุงหลิวหรือยัง ซูทองอืม เขาเกลียดการโกหก ทันทีที่เขาได้ยินชาวมิงพูดเขาก็รู้สึกผิดและใบหน้าของเขาก็ร้อนแรง เขาหันไปรอบๆและปิดประตูที่ถูกผลักเปิดออกเบาๆความกังวลใจครั้งใหญ่ทั่วร่างกายของเขา ชาวยูเจอหืม เธองงแต่ไม่ได้ถามคำถามเพิ่มเติม ชาวมิงโทรหาเขาจากด้านหลังเคาน์เตอร์มาที่นี่ฉันจะสอนวิธีใช้เครื่องบันทึกเงินสดให้คุณ สู้ทองอืม เขาเป็นคนที่ตกลงที่จะช่วยเหลือแน่นอนว่าเขาไม่รู้อะไรเลยและต้องเรียนรู้มันตอนนี้คำพูดของชาวหมิง ไม่เป็นไร เขาดูเหมือนจะไม่สนใจจริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนเช้า ฉันหวังว่าตองจะไม่เดินไปด้านหลังเคาน์เตอร์อย่างอึดอัดใจ ชาวมิงเห็นว่าเขาไม่ได้อยู่ในรัฐและไม่ได้พูดอะไรเลยเขาผลักเครื่องบันทึกเงินสดเข้าหาเขาราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นจากนั้นก็เริ่มอธิบายขั้นตอนให้เขาฟัง เมื่อเรียนรู้อะไรบางอย่างฉันหวังว่าตองจะมีสมาธิอย่างรวดเร็วและหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ฟุ้งซ่านด้วยเครื่องบันทึกเงินสดขนาดเล็กและคนทั้งคนก็ผ่อนคลายมาก การทำงานของเครื่องบันทึกเงินสดก็ทำได้ง่ายเช่นกันคุณสามารถคำนวณราคาตามรายการเครื่องดื่มของร้านชานมจากนั้นให้ลูกค้าสแกนรหัสเพื่อชำระเงินและพิมพ์ตั๋วขนาดเล็ก มาลองดูสิ หลังจากสอนครั้งเดียวชาวมิงก็ถอยออกไปเล็กน้อยและปล่อยให้ซูทองพยายามเริ่มต้น ฉันหวังว่าทองทองจะเต็มไปด้วยความแปลกใหม่ราวกับว่าเขาได้ค้นพบของเล่นใหม่ เขาทำตามขั้นตอนที่สอนโดยชาวมิงทีละขั้นตอนและเขาก็ทำมันได้ดีแต่ความเร็วก็ช้าไปหน่อย เขาลังเลฉันจะชะลอธุรกิจของร้านค้าเช่นนี้หรือไม่ ไม่เซาหมิงบอกว่ามีอีกคนหนึ่งที่เครื่องบันทึกเงินสดถ้าคุณยุ่งเกินไปฉันจะอยู่ที่นั่น มันไม่ได้ทำให้เขาทำงานได้จริงๆ จูถงดูเหมือนจะมั่นใจพยักหน้าหันหัวและกำลังจะพูดอะไรบางอย่างทั้งคู่ได้พบกับใบหน้าของชาวมิงคำพูดนั้นแหบแห้งในลามคอของเขาและอุณหภูมิบนใบหน้าของเขาเริ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เขาหันหัวกลับอย่างรวดเร็วและจดจ่อกับการทำซ้ำการดำเนินการก่อนหน้านี้คราวนี้เร็วขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ ชาวมิง อืม ใบหน้าของเขามีผลเช่นนั้นหรือไม่ มือของสุทองทำงานอย่างรวดเร็วในเครื่องบันทึกเงินสดโดยมีชาวมิงดูแลเขาความก้าวหน้าของเขาน่าทึ่งมากแต่เขาไม่กล้ามองย้อนกลับไปเลยถ้าเขามองอย่างใกล้ชิดเขาจะพบว่าหูของเขาเป็นสีแดงทั้งหมด ชาวมิงมองเขาอย่างเงียบๆและไม่อ้าปากเพื่อรบกวนเขา ก่อนเก้าโมงรอสโซ่ผลักประตูและเดินเข้าไปในร้านกาแฟหลังจากใส่ชุดทำงานแล้วเขาก็เดินไปรอบๆเคาน์เตอร์เพื่อเตรียมการบางอย่างและในไม่ช้าก็ค้นพบบรรยากาศแปลกๆระหว่างทั้งสอง ในขณะที่จูถงกำลังซ้อมอยู่หน้าเคาน์เตอร์รอสโซเข้าหาชาวมิงอย่างเงียบๆและพูดว่าคุณสองคนทะเลาะกันหรือเปล่า ชาวมิงยกคิ้วขึ้นและพูดว่าทำไมคุณถึงเห็นมัน รอสโซหันไปมองจูถง ถ้าไม่มีความอึดอัดใจชาวมิงจะปล่อยให้ซูทองโยนหน้าเคาน์เตอร์ด้วยตัวเองได้อย่างไร แต่ทั้งสองคนไม่เป็นไรเมื่อพวกเขากลับไปเมื่อคืนนี้ เขาคิดมากเกินไปหรือเปล่า แค่สงสัยว่าเขาเข้าใจผิดอะไรบางอย่างชาวมิงก็ยิ้มและพูดว่ามันอึดอัดเล็กน้อย แดง ทำไมผู้ชายคนนี้ดูมีความสุขมาก คุณกำลังสร้างปัญหาทำไมคุณไม่ไปเกลี้ยกล่อม รอสโซกล่าวสักพัก ไม่ทำไมเขาถึงใช้คำว่าเกลี้ยกล่อม ใครเกลี้ยกล่อมใคร ทำไมคุณถึงเอะอะ ชาวมิงพูดอย่างทำอะไรไม่ถูกมันถูกเกลี้ยกล่อมแล้ว รอสโซมองไปที่คนที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์ที่กำลังต่อสู้กับเครื่องชำระเงินและพูดอย่างซับซ้อน นี่เป็นผลจากการเกลี้ยกล่อมของคุณหรือไม่ ชาวมิงก็หันหัวของเขาและมองไปที่มันดวงตาของเขายิ่งยิ้มมากขึ้นไม่เป็นไรปล่อยให้เขาสงบลงก่อน ถึงเวลาที่จะเกลี้ยกล่อมให้ผู้คนสูบบุหรี่เหนือศีรษะ รอสโซไม่เข้าใจตรรกะของเขาจริงๆสิ่งที่ต้องห้ามที่สุดในช่วงสงครามเย็นคือใจเย็นใจเย็นโอเคไหม เขาหยุดมองไปที่ชาวมิงและพูดว่าพี่หมิงคุณดูน่ารังเกียจเล็กน้อย ชาวมิงอืม ชาวมิงอดไม่ได้ที่จะเตะเขาเบาๆพูดคำมนุษย์ รอสโซก้มลงตบสถานที่ที่เขาถูกเตะและพูดอย่างเคร่งเครียดมีสองคำจริงๆลุงของฉันบอกฉันว่าชิวชาวพิงจะได้รับการปล่อยตัวในไม่ช้าหลังจากรับโทษ เธอจะทำอะไร ลุงของรอสโซเป็นผู้คุมเรือนจำในเรือนจำตำแหน่งของเขาไม่สูงแต่เขาสามารถรู้หลายสิ่งหลายอย่างล่วงหน้าและเขามีคนรู้จักมากมายในสถานีตำรวจ เมื่อห้าปีก่อนชาวมิงนินส่งชิวชาวพิงเข้ามาและลุงของรอสโซช่วยได้มาก อย่างไรก็ตามกฎหมายอาญามีเวลาจำกัดในการพิจารณาคดีและผู้ที่ถูกส่งเข้ามาในที่สุดจะออกมาเสมอ ชาวมิงไตร่ตรองสักครู่แล้วพูดอย่างเฉยเมยว่ามาพูดถึงเรื่องนี้เมื่อเขาออกมา รอสโซสามลักเขา มันสายเกินไปเมื่อคุณออกมา ทำไมคนนี้ถึงตัวใหญ่จัง คุณไม่กลัวว่าเขาจะตอบโต้คุณหลังจากที่เขาออกมาเหรอ ในเวลานั้นก่อนที่ชิวชาวพิงจะถูกส่งเข้ามาเขาปล่อยคำพูดที่รุนแรงของเขากับชาวมิง ชาวมิงพูดอย่างใจเย็นฉันกลัวทำไมไม่ล่ะ ฉันกลัวว่ามีบางอย่างที่ฉันสามารถทำได้ เขาเพิ่งได้รับการปล่อยตัวฉันจะส่งเขาเข้ามาอีกได้ไหม แดง สมเหตุสมผล วิธีที่ดีที่สุดคือย้ายออกจากเมืองนี้แต่พวกเขาอาศัยอยู่ที่นี่มานานกว่าสิบปีพวกเขาจะย้ายออกไปได้อย่างไร ยังไงก็ให้ใส่ใจตัวเองมากขึ้นลุงบอกว่าชิวชาวพิงไม่ได้มีจิตวิญญาณที่ดีในช่วงสองปีที่ผ่านมารอสโซกระซิบ เมื่อรู้ว่าเขากังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของตัวเองชาวมิงก็ยอมรับความรักของเขาและตอบด้วยเสียงต่ำ เขาหันไปมองจูถงอีกครั้ง ในครึ่งชั่วโมงอาจารย์หนุ่มมีความเชี่ยวชาญในงานใหม่ของเขาอยู่แล้ว ทุกครั้งที่เขาหลงระเริงในบางสิ่งเขาสามารถอุทิศตัวเองให้กับมันได้โดยไม่ต้องจอง ชาวมิงมองไปที่หลังเรียวของเขาและยักริมฝีกของเขาขึ้นโดยไม่รู้ตัวราวกับว่าหมอกควันทั้งหมดถูกกวาดออกไปในทันที ร้านชานมเปิดตรงเวลาเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ลูเจเกือบจะมาทำงานทันทีบางทีเขาอาจทำงานออนไลน์ให้เสร็จในตอนเช้า หลังจากเปิดร้านลูกค้าก็เข้ามาในร้านทีละคนตอนแรกจูตงรู้สึกประหม่าเล็กน้อยแต่ค่อยๆผ่อนคลาย สวัสดีถ้วยพีชอูหลงนมฟูรวมสิบหกหยวน วีแชทหรืออลิเพ ใบเสร็จของคุณ น้ำเสียงยังแข็งอยู่เล็กน้อยแต่ก็ถือว่าอยู่ในทางที่ดีเช่นกัน และลูกค้าที่เข้ามาในร้านโดยไม่มีข้อยกเว้นถูกดึงดูดโดยเสมียนใหม่ นี้ มันน่ารักมาก ผู้ช่วยร้านค้าจะถูกเลือกตามรูปลักษณ์ของพวกเขาใช่ไหม ฉันไม่ได้ใส่ชุดทำงานคุณมาที่นี่เพื่อช่วยในช่วงวันหยุดวันชาติหรือไม่ ทุกคนที่ช่วยหน้าตาดี แน่นอนว่าคนที่ดูดีนั้นดูดีแม้ว่าพวกเขาจะเป็นเพื่อนกันก็ตาม ฉันขอถ่ายรูปได้ไหม ทันใดนั้นหญิงสาวคนหนึ่งก็เดินมาด้วยดวงตาแห่งดวงดาวและมองไปที่จูถงอย่างกระตือรือร้น จูถงยังเห็นชาวหมิงถูกขอถ่ายรูปหมู่ ชาวหมิงพูดอะไรครั้งสุดท้าย ฉันจำไม่ได้และฉันไม่จำเป็นต้องรู้วิธีจำเขาขยับริมฝีปากไม่รู้ว่าจะปฏิเสธอย่างไร ทันใดนั้นมือก็เข้ามาและเขาก็วางแขนไว้รอบไหล่ของเขาอย่างชำนาญและมีเสียงในหูของเขา ฉันขอโทษมีพื้นที่หลักที่นี่และธุรกิจถ่ายภาพกลุ่มไม่ได้รับการยอมรับหากคุณต้องการโปรดย้ายไปยังพื้นที่เดียวถัดจากมัน ขอบคุณครับ เขาชี้ไปที่รอโซและลูเจหลังเคาน์เตอร์อีกด้านหนึ่ง ลูเจหูหนวกและรอโซพูดไม่ออก เหตุใดจึงมีการโจมตีส่วนบุคคลในชั้นนี้ การเป็นโสดเป็นยังไงบ้าง ไม่หวานที่จะเป็นโสดเหรอ สองคนนี้ไม่ได้โต้เถียงกัน ทำไมคุณถึงคบกันอีก ชาวมิงรู้สึกเพียงว่าร่างกายของคนในอ้อมแขนของเขาแข็งเล็กน้อยและเขามองลงมาโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้นเขาก็เอนตัวขึ้นและวางหน้าอกไว้บนหลังของเขากับสุทออาจารย์หนุ่มจูไม่รู้จะคิดอย่างไรเขาขยับมือและใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงจากแก้มไปยังด้านหลังของหูด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า หญิงสาวที่ขอถ่ายรูปที่เคาน์เตอร์ก็ถอยกลับและปิดปากของเธอ ชาวมิงแบ่งเฉพาะพื้นที่เจ้าของและพื้นที่โสดและไม่ได้บอกว่าใครเป็นเจ้านายตามลำดับ ดูปฏิกิริยาของหนุ่มหล่อตัวน้อยคนนี้สิ เขาหยุดพยายามรับสมัครตัวเองหรือไม่